เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมครับมันวี
ไปตรงนั้น
ซี เอช อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire เอาละครับ วันนี้มันหมดแรงสี่คนอีกเช่นเคยนะครับนี่มือนี้มาลงพีกอีกแล้วอืมลงแต่พีกนี่แหละเป็นอย่างที่มันเป็นบ้านเกิดของเราวะสันเถอะเอ้ยบักใดมันคือหาวแต่มีคนลงด้วยว่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้น่ะมันลงแสนละเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันเล่นง่ายนะเออแต่ว่าของอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่อืมเดี๋ยวจะไปหาลงบังเอิญอยู่แต่ว่า ช่วงนี้ยังไม่กลับบ้านเลยอยู่ต่างจังหวัดอยู่นะครับผมเออแต่ก็เพื่อท่านผู้ชมนะก็เลยต้อง เฮ็ดคลิปมาให้ชมกันนะครับผมเออเอาละครับโอ้ยมันมีคนว่ะท่านผู้ชม มันโดนโดรนเราแล้วจังหวะนี้ยังไงโอ้โห
พบศัตรูแล้ว
ออกมาเวลาหมออืมบ่ใจอ่ะบ่ใจว่ะอันนี้มันจะเอาบ่ล่ะหือมันแล่นออกมาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหัวมันแล่นหันจอบ่ไปเว้ยจอมันหันยากมันหันเทียดึงบ่กะเลยไปเนาะโอ้ยเนาะไปไปน้ำมันไปตัวมันแล่นไปใส่แล้วบางหันนี่มันขึ้นแล่นไปเร็วตายเมียแต่โอ้ไปข้างล่างแล้วบ่เจาะนี่ มันลงไปแล้วว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยยิงบ่ทันมันวะ มันไปเร็วโพดอืมมันฝ่าวโพดจังหวะนี้มาให้เพื่อนแล้วกันครับผมมีใครตามมาหรือเปล่าวะเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
อันนี้ มีคนตามมาไหมโอ้มันอยู่ทางบ้านมันอยู่ทางบ้านเห็นป่ะนะเฮ้ยเอามันทำไมเพื่อนตามมาแล้วผมจังหวะนี้เฮ้ยมันยิงกับเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนจัดไปโอ้โหปาดไปครับผมอืมแตกจ้อยโอ้โหโดนเปิดปาดหัวว่ะหัวหลุดครับผมปล้นของก่อนแล้วกันนี่ได้การได้ปืนแล้วอืมเก็บไปให้เบิดครับผมอย่าจงไว้อย่าจงไว้ ห้าหัวปล้นหอดของมู เอาแล้วครับ มาขึ้นมาข้างบนแล้วหลังจากไปปล้นของแล้วเราก็มาหาเก็บของต่อเพราะว่าของมันไม่ค่อยมีเนาะเออเฮ้ยมีคนว่ะท่านผู้ชม เอ้าจังแม่นผู้ใดล่ะมาจอบอหยังเนี่ยมาจอบร้อยบ่หรือจังใดอืม
พบศัตรูแล้ว
มันแอบว่ะมันแบบว่ารอเปิดเราอ่ะเออ แต่ว่ามันโดนโดรนแล้วมันก็เลยหนีลงไปข้างล่างแล้วล่ะป่านนี้ เราไปเก็บ airdrop ดีกว่าท่านผู้ชมปืนยังบ่ทันได้ดีปานใด เอ เอ็น อยากได้ปืนแห้งๆเด้อนี่กอทรงกอซ่าไปจังซั่นหรืออิหยังสไนปง sniper อยากเล่น sniper มากกว่านะโอ้ ได้ไอวอลวะเอ้าใครอยู่ดอก ได้ไอซ์วอลกับหมวกสามนะครับผม หาหัวโอ้ยเหมือนจะได้ยินเสียงเสียงเก็บเสียงมาท่านผู้ชม
พบศัตรูแล้ว
จากทางบ้านหลังนั้นว่ะ เฮ้ยมันดักขากูอีกแล้วหมอนี่ฮะมันเป็นแนวได้เลยอู้กอซ่ามาแล้วจังหวะนี้ อันนี้อ่ะพระเจ้ามึงจะเอาว่าเราหูเป้าไม่ล็อกว่ะเฮ้ยอืมเดี๋ยวปล่อยมันไปก่อน
พบศัตรูแล้ว
เพื่อนกำลังอ้อมไปทางขวานะเดี๋ยวขอเก็บของก่อนแล้วกันถ้าของก่อนมึงของมาแล้วกูแลนใส่แท้บอกเลยมึง บอรอดแท้โอ้ยมันเดินอยู่กับเพื่อนว่ะท่านผู้ชม เอายังไงฮะ member เออเรียบร้อยตายครับผมเดิน นำเอา <laughs> ฮาวไลข้าแต่เบิ่งฟังพี่เอา เดี๋ยวสิเก็บ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไป เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไปใส่วะโอ้ยผู้ใดเก็บกระสุนไป บักอันนี้แน่นอนเลย <laughs> ฮิตเลยเออกูถิ่มแมงดอกเดี๋ยว ถิ่มออกเลยเอาปืนกูไปใส่วะเดี๋ยวหาลูกซองก่อนเออลูกซองกูหาขวดามึงเอาเลยครับ มา เราไปลุยกันต่อดีกว่าครับผม เอาละตอนนี้เรามาอยู่กันที่เอ่อเอ่ออะไรเขตบิมาสกิดูเหมือนว่าจะมีการเปิดกันเกิดขึ้นครับท่านผู้ชมเฮ้ยเอาแสงคือหายปะ เฮ้ยเสียงมันหายปะมีคนหรือเปล่าอ๋อบ่มีวะ ถ้ามีโดนมันบินไปแล้วนะเฮ้ยมันยิงกันอยู่ฝั่งขวาป่ะมึงยิงกันบ่ฮือขอแจมขอแจมแจมแจมจังหน่อยโอ้โหสวยสับก่อนเลยโอ้โหได้หนึ่งคิวครับท่านผู้ชมยิงฟรีอีสปอร์ตว้าวมีสไนพร้อมปะเอาแบบนี้ก็สวยสิครับจังหวะนี้ยังไงมันออกมาบ่ มันออกมาแล้วออกมาบ่ละเจาะแล้วครับเจาะก่อนเลยเจาะลองมึงดูมันออกมาบ่ล่ะ หืมโอ้โหมันเงียบอยู่นะมันเงียบอยู่นะ จังไหนล่ะโอ้ มันบอกมาเลยแบบโอ้ย กระสุนเลยสิเบิดก่อนห้าขวเออมันบอกออกมาจังเทื่ออะไรเอาเพื่อนบินไปว่ะเฮ้ยโอ้ โมแลนไปแล้วบินไปแล้วอืมจังไหนน้อไหวบ่น้อบินไปผู้เดียวจังหวะนี้โอ้ยโดนยิงว่ะโดนยิงว่ะจังหวะนี้ ยังไงเพื่อนไหวหรือเปล่าโอ้โหยิงดาวไปหนึ่งครับ สวยงามไปเท่า มันมีมากับลูกแคนนะลูกแคน H Two K นะครับผมเอ๊ะมันอยู่ใส่ละโอ้เรียบร้อยกลายเป็นศพก้อย โอ้ย เหลือแต่กองแล้ว กองดากูจูกลายเป็นโถส้วม เอาละ เราก็จะไปเก็บ AirDrop ข้างๆนะพอดีเมื่อกี้ AirDrop มันลงนะครับผม ไปเบิ่งจังหน่อยดูมันมีอย่างนี้ ฮานมีกระสุนสนอกสไนไปยังสันตัวเอ๊ ไปดูสักหน่อยนะจ๊ะโอ้ฝั่งขวามีคนหรือเปล่า ใจเย็น ให้ไอเก็บของก่อนดูมี เอส วี ดี ครับแล้วก็อะไรเนี่ย โหกับกระสุนมันวะ ก็หมวกแล้วก็กระเป๋าโอ้กระเป๋าเราเต็มแล้วนะเออ กระเป๋าเรามันเวลตันแล้วเวลสามแล้ว เอ้ยมีคนยิงกันมาท่านผู้ชมเอา ไปทำไม อะเจ้าแลนไปตัวอู้มันอยู่ไหนจ๊ะ โอ้มันอยู่นั่นเด้ข้างหลังยืนเห็นหยังละเต็มหัวจังหวะนี้หัวหลุดครับผมโอ้โหบอกเลยว่า หมวกนี่กระเด็นบิ้วออกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับโอ้ยมีคนขี่รถมาเฮ้ยมันมาชาร์จเพื่อนเราว่ะเอาไปทำไมมันต้องมาซอยมูแล้วอู้ยยิงไม่ตายครับท่านผู้ชมมันไกลเกินมึงกับมาเทเราโอ้ใส่ใส่ใจเย็นเพื่อนโอ้โห ยังไงฮะตัวนี้อ๋อไอ้ว่าติดรถมาโอ้โหเรียบร้อยตายจ้อยฮะ อื พันยาก่อนละกันซ้ำทิ้งไปเลยเดี๋ยวมันชุบตัวเองฮะ อืม เป็นไงล่ะ
ไปตรงนั้น
โอ้ยมั่วนะงานนี้ดีว่าสิมาลอยเขา มันขี่รถมายิงเอาเกือบตายครับผม <laughs> ห้าหัวดักเออเอาละเอาเราก็เปลี่ยนปืนก่อนดีกว่าครับผมได้เอ่อลูกซองเลเวลหนึ่งมานะฮะแล้วเราก็จะเอามาอัพสนอกว่านี่พออัพแล้วแล้วเราไปหายิงคนตัว
ของอยู่นี่
เป็นบ่ล่ะ เออมา เราได้อู้ยของครบเซตแล้วว่ะท่านผู้ชม มามามามันต้องลุยเลยเด้อบัดนี้ เมื่อกี้คนหมดหรือยังวะ มันจะเห็นอยู่นะเออมันยางตกเตกตกเตกอยู่นี่เมื่อกี้นะ
พบศัตรูแล้ว
มันไปแล้ววะ ไปหรือยังโอ้ไปแล้วมั้งจังหวะนี้ โอ้โหหรือมันอยู่ของทึ่งวะ เออมันอยู่ทึ่งยอดหรือเปล่ายอดต้นไม้นะฮะ มีไหมวะเออไม่เห็นมีนะ <laughs> หรือกูหลอน <laughs> เฮ้ยเอาละโอ้ข้างบนมีการยิงกันเกิดขึ้นอีกแล้วท่านผู้ชม ผู้ใดล่ะมันมาเสื่องกันอยู่นี่ฮะขวดดากโอ้นั่นเด่นนั่นดิ
พบศัตรูแล้ว
อยู่หน้าเต็นท์แล้วข้างหลังเต็นท์ทั้งพุ่นเอายังไงฮะออกมาบ่ ถ้าออกมาไอ้ที่ปาดเข้าไปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมาถึกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยยิงขายิงโปรตีนเรียบร้อยโปรตีนแตกครับผมตายจ้อยซ้ำทิ้งเลยโอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อนยิงลูกระเบิดเข้าไปตายจ้อย อืมตามเข้าไปซ้ำเรียบร้อยครับผม โอ้โห ยังไงฮะของก็เจ็บไปแล้ว คนกะเหลือหลายอยู่ด้วยนี่โอ้โหคนเหลือสามสิบกว่าคนว่ะ โอ้ยลบเราออกเท่าไหร่สี่คนเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่โอ้โหยี่สิบเจ็ดเลยนะมันไม่ธรรมดานะมันเกินครึ่งแมปเลยนะเนี่ยวงเล็กๆอ่ะ เออโอ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนยิงว่ะท่านผู้ชมซ้ายมือว่ะเฮ้ยเอาแม่เอาแม่มันอยู่ใส่ ออกมาเดี๋ยวนี้เฮ้ยเฮ้ยนั่นเดนั่นเดนั่นเดมอไซค์มอไซค์ตีเอามอเบาผิดเนอะโคโน่ห้าขวซ้ำทิ้งก่อนซ้ำทิ้งก่อนซ้ำทิ้งก่อนสวยงามจังหวะนั้นจังหวะนี้โอ้หลังเขาหลังเขาอุ้ยคือหลายทางเลยว่าว่าเลี้ยวว่าคนมันไหลเออใจเย็นโอ้โหเอาเสาบังก่อนเอาเสาบัง โอ้โหมันเยอะเกินว่ะท่านผู้ชมยังไงล่ะมึงยิงเพื่อนทำไมล่ะฮือมูกูดาวจ้อยห้าขวเดี๋ยวไปสมูก็โอ้บักคานี่มาใส่เนี่ยโอ้บักเสือแดงโอ้เรียบร้อยห้าขวบักเสือสมเบ้าพิษ เมียนถึงทั้งหน้าถึงทั้งหลัง ตายเลยห้าขวอุ้ยชุบมาใหม่แล้ว เอาไปต่อตัวเฮา กูสิได้เก็บของขึ้นมาละมีนห้าขวดาเฮ้ยวะ โอ้ย เสียดายของได้อุตส่าห์ได้ซะไหน เออเอาฮิลเลอร์จัดไปอีกหนึ่งวะท่านผู้ชมโอ้ตัวโหดตัวเต็งนะเนี่ย โอ้ฝั่งนั้นว่ะมันอยู่ฝั่งนั้นว่ะเราก็มาเก็บของโอ้ยบักฮานี่มันไปใส่อยู่บักเสือส้มนี่บักเสือนักโทษนี่เอายังไงมึงจะวิ่งไปไหนแล้วเพื่อนแล้วมึงขึ้นมาอย่างเราโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลากเขามาขึ้นท่าครัวเอาใจเย็นมึงจะมาตีละมาตีไหลเรียบร้อยดาวครับผมโอ้โห ซ้ำทิ้งแมงเลยเออสวยงาม ซ้ำทิ้งครับผมแล้วก็เก็บของ ปึ๊บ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  สวยครับปักไอ้วอใส่ยิงโอ้ยโอ้ยใส่ยิงห้าหัวปักไอ้วอแล้วแต่ว่าไปปักฝั่งหนึ่งฝั่งนั้นไม่ได้ปักครับผมโอ้โหแล้วมันเรียบร้อยซุปตัวเองมากกับโมก็ตายก้อนว่าจะไปซุปโมครับผมโอ้มันจ่อว่ะมันจ่อมันจ่อก็ตายซะเนาะโอ้เรียบร้อยห้าหัวตายอีดีโอ้โห เนาะ มันเจาะเอาเจาะเอามันกระสุนหลวงวะเงืดไหลมันกระสุนเยอะขนาดนั้นเลยมันเจาะปุ๊บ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 ไอ้ว่าแตกเลยฮะขวดอ่ะเอ้ย เอาละ มาดูเพื่อนเล่นกันดีกว่าครับท่านผู้ชมน้องกูชิได้เล่นมั้เนาะกูชิได้ comeback บ้างเหรอ เอาไปยังไงฮิตเลอร์เหมือนจะโดนดักว่าเฮ้ยเอามาเดียวเปิดเข้าไปเข้าหัวไปหนึ่งเม็ดโอ้โหเกือบตายเอาบาคานั่นหัวหลุด เออมีค่าแต่ยังยิ่งเราหัวหลุดกันเลยทีเดียวเชียวครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงอ๋อมาแล้วมาแล้วปาดเข้าไปโอ้โหปาดมาถือ ไม่นแล่นออกข้างหลังครับผมจังหวะนี้ยังไงฮะออกมาว่าโอ้โหเรียบร้อยดาวครับผม บ่น่ารอดครับผมเมื่อกี้มันก็โดนปาดหัวไปแล้วนะแต่มันไม่พันยาวเพื่อนวิ่งมาแล้วโอ้โหโดนไปหนึ่งนัดครับผมจังหวะนี้ชุดสองเรียบร้อยเพื่อนเอาไปกินนะฮิตเลอร์เอาไปกิน โอ้โหใครคมกว่าคนนั้นได้ครับผม อ้าวแล้วครับ ปิ้งได้บันนี้เก็บของไปนุ่มๆเออตอนนี้วงก็เล็กแล้วนะ เออว่ะ วงมันอยากหน่อยอยู่เด้ คนเหลือสิบหกว่ะโอ้ลบทีมเราออกเหลืออะไรสิบสี่ว่ะโอ้ สิบสี่นี่ก็ถือว่าหลายเด้เพราะว่าวงมัน จะเล็กลงแล้วอ่ะเออ อ้าวไปตัวเฮาบัดนี้ มาแต่ว่ารอบนี้ผมทำเป็นแบบ อะไรนะ ผม เฮ็ดให้มัน มีมีปืนแจกนะมันนะเออน้องซื้อให้แบบมีปืนแจกไปเฮ้าเราจะสู้มันไหวไหมมันอยู่ตรงไหนวะเออโอ้ข้างบนก็น่าจะมีครับผมท่านผู้ชม โอ้เปิดกาล่าใส่พร้อมเป็นไดล่ะอืมหาวะเปิดกาล่าใส่พร้อมเนาะห้าขวบอู้ยอ่าเราได้ปืนไกลด้วยป่ะในนี้มีปืนไกลป่ะเออสวยงามสวยงาม เอายังไงเพื่อนดาวอีกแล้วห้าขวบมาค่านี่ก็ขี่รถดีเหลือเกินมันสิขี่ไปเสียเพื่อนโอ้ยรถระเบิดครับผมแต่ว่าคนบ่ตายเอาตายแล้วเพื่อนจัดไปครับผมจังหวะนี้ข้างบนก็เจ็บอือ ยังไงฮะอืมโมกูไปตายอยู่พุ่นนะอยู่ข้างล่างพุ่นนะโอ้โหเรียบร้อย รอก็แล้วกันรอแล้วกันโดดลงมาทำไมโดดลงมาทำไมโอ้โหบ่ถือบ่ถือโอ้เจ เกือบตายห้าขวดากแม่งเลือดเหลือสิบเก้าโอ้ยยากระแหงบ่มีอยู่อัตคัดขัดสนไอ้ดีวะ โอ้โห เอา
ไปตรงนั้น
รอก่อนละกันครับผมรอวงบีบเราจะได้รู้ว่าเราจะอยู่นี่หรือเราจะไปต่อ วงบ่เป็นใจเลยวะ มันหนีเฮาอีกแล้วโอ้โห กูมาเงินแท้ อืมเอาละเปิดโดนไปเลยละกันจังหวะนี้มันไปทางไหนไปทางซ้ายบ่ ทางขวามีไหม เออเพื่อนเอายามาให้เราอะท่านผู้ชมอืมสวยงาม เขาก็จะได้พันยาแต่บัดนี้เอ้ายาหายไปเสียวะมันบักเข้าไปข้างในฮะขวาอู้บักอยู่ข้างนอกอืมกูเราไปแนบชิดเกิน ไปแนบชิดไอ้รั้วหลังคากันอู้ใจเย็นใจเย็นมันเสียไปไหนแล้วเพื่อนโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บอยู่จังหวะนี้ยังไงโอ้โหฮิตเลอร์ บักฮิตเลอร์ไหวบ่ล่ะพันยาแล้วจังหวะนี้เออโอ้ยมีตัวเดินใกล้ๆด้วยว่ะอุ้ยจัดไปหนึ่งครับผมจังหวะนี้โอ้ใส่ใส่ใส่ยิงมัน เกือบแตก ไม่งั้นอย่าจือว่ะอู้ยังไงดาวจ้อยห้าขวอืมไปตัวห้องไปซอยตัวท่านบ่เนาะโอ้ยบ่ด่าท่านแล้วครับ ไปไปไป มันอยู่ใส่เหรอผู้ใดยิงแชมป์มึงตีมึงตีโอ้โหตายจ้อยสงสัยฮะ สงสัยจะเป็นศพที่น้องยิงไว้จังหวะนี้ยังไงฮะโอ้โหมันไม่มีลูกทรงลูกซองปืนอื่นเลยเหรอมีแต่ปืนแจกฟรีห้าหัวดากโอ้ยมันมีคนอยู่ข้างบนครับท่านผู้ชมโอ้ยมันดึงระเบิดมาใจเย็นใจเย็นเพื่อนนะเฮ้ย สิขาสิแกงกันง่ายปานนั้นบ่เฮ้อมาตีลาก็บ่ได้ยานเดลาคนคือกันอยู่นะออกมาทำแม่มันบ่ออกมาตีระเบิดอูดหู้มันดูดิโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันดึงระเบิดสวนมาเอาเอาเอาบอกงานอยู่ภูเขามึงมาตีละอุ้ยดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้ยังไงตัวที่สองมึงกลับมาตีละเรียบร้อยดาวสองโอ้โห บ่ได้ยานจักเม็ดครับผมจังหวะนี้ยังไงตัวสุดท้ายหรือเปล่าตัวสุดท้ายหรือเปล่าจังหวะไงยังไงมันไปก่อนเลยโอ้โหตายสามเอ้า อย่าแสดงว่ามันเหลือตัวเดียวนะเนี่ยจังหวะนี้บอกเลยว่าอยู่ไหนล่ะโอ้โอ้นั่นเองหลังต้นไม้มึงเห็นอย่างโอ้โหเจ็บไปจังหวะนี้เพื่อนวิ่งเข้าไปหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อย แตกไปครับผมเบิร์ดตีกันเลยทีเดียวจ้า สวยงาม แต่ว่าเกมนี้ไม่ค่อยยิงเยอะนะเออเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่ ยิงคนบ่ตายห้าหัวเออเออมันตายดูโพดทำบ่ตายดูเสียได้ยิ่งหลายอยู่เกมนี้เออโอ้ยเสียดายอยู่แต่ว่า damage นี่เยอะกว่าเพื่อนเลยนะนี่เป็นอย่างที่ซ้ำจบห้าหัว เอาละครับสำหรับคลิปนี้ฆ่าไปแปดตัวเพื่อนฆ่าไปเท่าไหร่โอ้สิบตัวนะแต่ผม assist เยอะกว่าเพื่อนนะช่วยเหลือเยอะกว่า เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะผมถ้าเกิดมีคำหยาบก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลอกเลียนแบบเด้อฟังไว้แค่ให้มันเฮฮาก็พอนะครับผมอ่ะเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบอ่า สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย